วันนี้ผมจะมาเล่น map หนึ่งที่เกี่ยวกับ Phobia นะฮะ ไอ้เจมมาไหมออกไปชิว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 ออกไปออกไปชิวชิวชิวเออเฮีย โอเคอะคือเมื่อวานตอนกลางคืนอะผมเล่นแบบนี้ แล้วผมไปเล่น เอ่อโรคกลัวความมืด แล้วผมกรี๊ดแตกลั่นเลย <laughs> แล้วนั่นแหละ คราวนี้ผมจะมาเอาชนะความกลัวตัวเองให้ได้ เมื่อวานผมกรี๊ดแตกแล้วผมร้องไห้ด้วย เอาไงอะมาดิ กูใจกล้า กูคือ Lafferty เนี่ยหมาเขียว เอ้ยไม่เออแล้วหมาเขียว ไปไปเถอะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเขาวงกตแล้ว ไอ้เหี้ยไม่กล้าเล่นเลย กูเห็นเขาวงกตกูเริ่มไม่กล้าเลยละ แต่ คืองี้ครับ ผมเวลาเล่นเกมช่วงเนี้ยผมจะปิดเสียงเล่น แล้วก็จะตัดต่อใส่ sound effect เอง เพราะฉะนั้นคนที่ได้ยินเสียงคนเดียวอย่างคุณมิโนริก็ต้องนำหน้าผม
เอ้ยงั้นทางนี้ไหม
ไป กูไม่ได้ ผมเอาจริงๆอ่ะผม ผมเป็นคนที่ไม่กลัวเขาวงกตหรอกนะ แต่คือถ้ามันมืดๆผมก็ไม่กลัว แต่ถ้ามันมีตัวตัวผีหรือตัวสักอย่างอยู่ข้างในเขา <laughs> ผมผมโคตรกลัวนะ
ไอ้เหี้ยตันหมดเลยดีหว่ากูไปได้ทางเดียวเหรอ
บังคับ ไปซ้ายเลย
เฮ้ย
อยู่ทำไม ขวา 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 ด้านหลังอยู่ ไอ้เหี้ย โอ้ หงหง
ตัน
ความตายกูกินค่ะ กูหาอะไรเบียวๆมาทำให้ตัวเองไม่กลัวเว้ย
ร้องเพลง Skibidi
กำลังจะร้องเลยกู
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop deep deep. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dop deep deep. Skibidi skibidi.
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยสกีไม่ที่ล้อมอย่าเลยอ่ะ มันจะเล่นกูมันจะเล่นกู มันตามหลังกูไปตอนเนี้ยไอ้ยี่กูไม่เห็นกูกูไม่หันหน้าไปมองกูไม่หันอะไรเลยตอนเนี้ยอ๋อ อ๋อ ไอ้เหี้ยมันตาม มันตามตลอดเวลาไอ้เหี้ย เอามาดิ
โมโม
มึงมึงเฝ้าประตูเหรอไอ้สัสมานี่มานี่กูอยากกูอยากเจอว่ะมึงมาต่อยกูมาไอ้สัส กูเดี๋ยวมึงเจอไททันทีแมนกู ตาแบบเรืองแสงหน่อยให้พวกกูเห็นในความมืดได้เหี้ยแม่ง
อุ้ยตาย ตายเฉย
เออมันเกิด
แต่ไม่มี jump scare
I'm the girl Oh my god I'm a sing
ความตายคุมกินข้าว ความเหน็บหนาวคุมรอบกาย สิญญาแดงเพียงเสี้ยวนิน เขาชีวินรอดมาได้อลาสเตอร์ผู้แสนจะเอื้อเฟื้อตายเพื่อมิน โปรดอภัยถ้าหากหวังให้ดับลงจงอย่าคิด ข้าหิวหิวกระหายเสรีมากเกินทุกครา พลังแห่งรัก รักมันมีพลังก็ใช่คุณทำอะไรได้ทุกทุกอย่างพลังแห่งรัก
เดี๋ยวแม่งก็โผล่มาอ่า
ไอ้เหี้ยดำแม่งตัวเตี้ยไอ้เหี้ยมันเตี้ยไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย
เฮ้ยฟาซิลแก่กันกว่านี้จะเป็นหน้าที่แท้จริงของมาแล้วเหรอ
เธอควรเคารพและระวัง ดูสิ่งที่ทำลงไป อย่ามาปาดีกับเจสเทียร์เช่นนี้ คิดสินะว่าเรา จะอยู่เฉยและทนเธอ มารยาสามต่ำสิ้นดี
เออเข้าใจผิดไปหรือเปล่า ฉันไม่ต้องการให้ใครมาคอยสั่งคอยสอนเริ่มคิดไปหรือเปล่าว่าฉันตัวตึงและจี๊ดไม่เปลี่ยนความคิดไม่ค่าหมดความสำคัญ
สมัยของก็เก่าก็เรา แกและพวกวีโง่และงี่เง่าไรสมอง ในวันละดีด่าไม่ฟังยังทำไม่ยอม
เอ๊ะแข่งใจดาไม่เออ พอตาเอาหัวเจนี่มาให้เห็นช่วยไม่ได้ที่ต้องได้เจอ อาตีนแกแบบชัดเจน
น่ากลัวน่ากลัว ไม่มีอารมณ์ร้องเพลงเลยอ่ะมันร้องได้ไปเลย แต่มัน อารมณ์แม่งหมดมากเลยอ่ะโอ้โหทางเดิมเลยเฮียจำได้ทางเฮียนี่ถ้ากูออกไปกูจะเจอแม่งเลยเฮีย เอางี้เรามาคิดแผนก่อนแผนกูคืออะไรนะสมมตินะ มองไม่เห็นมึงเป็นไฟฉายกูหน่อย เออ สมมุตินะ
ทางนี้บอก
สมมุตินะ ถ้าสมมตินี่คือจุดที่เรายืนอยู่แล้วถ้าเราเดินลงมาตรงนี้แล้วเดินไปตรงนี้เราก็จะต้องเดินสวนแล้วออกไปทางด้านซ้ายไป เดี๋ยวกูเดินกลางแจ้งเลยมาดิสัตว์ไม่กลัวไม่กลัว ไม่กลัวไม่กลัวเพราะว่าตีลั่นฟันแทงกูเคยแล้ว
ไม่ตาย
ตีลั่นฟันแทงกูเคยแล้วกู กูไม่แคร์กูเดินแสกกลางเลยไปไง กูเขียนแปลกๆอ่ะตอนเนี้ยไอ้เหี้ยมันมีแต่ backroom พอ backroom มันดังแต่แบบนี้มันไม่ได้
โน ยัง
แต่แบบนี้มันไม่ดังมันแบบนี้มันคนเล่นน้อย
โน
มี flashlight อีกอะ
ว้าว
ทำไมต้องเป็น flashlight กูไม่เข้าใจ
แล้วใครจะมองเราอะ
มันจะมี Skibidi Toilet ไหม สวัสดีครับ ที่นี่ที่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง หลายตัวหลายตัว
ชะแลงโคบาอะโป๊ะบะโป๊ะบะเดี๋ยวฮาฟู
เมาส์อยู่ในห้อง
อยากได้ตะเกียงไหมฮาฟู คิดว่าผมกลัวไหมฮาฟู ไอแบมโดนเลย เร็วเร็ว เออโอ้โห ฝั่งนี้ก็มี แล้วกูไปมอง โอ้โห ใกล้กูเลย มัน มันจะเล่นเล่นหลังเหรอเพื่อน เราไม่ชอบเล่นหลังเพื่อนจำไว้ เราไม่ชอบเล่นหลัง เราไม่ชอบ เราไม่ชอบ เราเราเราไม่ได้ชอบผู้ชายเพื่อนไปละไป เป็นคอง
เอเลี่ยนไปหามึงไปหามึงมึง
อะไรวะ โอ้โห โอ้โห
แม่งเล็งมึง
กูโดน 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 กูโดนผีในห้อง กูโดนผีในห้องเซ็กตูดรัวๆเลยตอนนี้ โซฟา โซฟาที่มึงบอกว่าเป็นเตียง กูโดนรัวๆเลยตอนเนี้ย
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหน ไอ้เหี้ยมืด นั่นไง สัตว์อยู่มุมห้องไปเลยมึงอะไม่เอา กูไม่ชอบผู้ชาย ไปชิวๆร้อยพัง ตู้เซฟ ให้ใส่รหัสด้วยประเด็น เอ๊ะ นี่ไงรหัสรหัส
เอ้ยนั่น
enter key อ๋อ key เย่พวกกูชนะความกลัวแล้ว
แย่
เย่กูไม่รู้กูไม่รู้นะว่าคนที่เป็นโรคนี้จริงๆเขาจะกลัวหรือเปล่าอ่ะ Hey you hey you what are you think about this video you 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 yes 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 you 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 yes you you เมิน you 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 เมินผมล่ะ <laughs> I don't know sure โอเค ดีไปจบคลิปละบาย